ได้หลายเติบได้เนาะท่านผู้ชม อันนี้ เอา เสร็จ เสร็จ <laughs> เกือบลง นี่เนาะท่านผู้ชม หมานเนี่ยเนาะ เพิ่นหาปลาเนี่ยก็ได้ หาตามคลองนั่นแหละ กราบสบายดีเนาะท่านผู้ชม พ่อแม่ FC เนาะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวแล้วก็ต่างประเทศนำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าว LOYKHAM Channel เนาะ มื้อนี้สิพาพ่อๆ แม่ๆ เนาะ น้าๆ อาๆ ทั้งหลายเนาะ ไปเบิ่งคนลงปลาเนาะ ลงตามคลองเฮานี่แหละ นี่เด้ หัวหน้าอันหลิวเนาะ เป็นคนลง น้องชายเฮาเอง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าเพิ่นได้หลายส่ำใดเนาะ เพิ่นหว่านอยู่เนาะ นี่ท่านผู้ชม ไปเบิ่งกันเลยเนาะนี่ มือสั่นมือควยก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ โตได้บ่ โอ้ ปฏิวัติแล้วท่านผู้ชม อึ๊บ ว้าว โอ้ งุมแล้วท่านผู้ชม อยู่ในไส ไปทางไหนเนาะ โอ้ หมานเนี่ยเนาะ เพิ่นหาปลาเนี่ยก็ได้ หาตามคลองนั่นแหละ ท่านผู้ชมจื่อบ่ อันที่ถ่ายลงอะเนาะ แบบน้ำท่วมเนี่ย นี่เด้ คลองตัวนี้เลยเนาะ น้ำที่ไหลมาตามเขื่อนน่ะเนาะ นี่เด้ โอ้
ไปไกลพุ่นไป
เอา พันไหลไปไกลๆ เนาะ ขอถ่ายขออิงนี่แล้ว บ่มีแนวลงคลิปเนาะ ก็ห่างหายไปตั้งนาน วันเวลาก็ผันเปลี่ยนเนาะ หัวหน้าหลิวกำลังงมเลยนี่ท่านผู้ชม พาพี่น้องนี่แหล้วมาเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามหน่อยเด้อ เพิ่นสิได้บ่เนาะ รอบนี้หว่านจวกโลด ยังวิถีบ้านๆ เฮาเนาะ น้องชาย เอ้า ไปซ้ำท่านผู้ชมเพิ่นเนาะ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ อยากงมนำอยู่ แต่ว่า
เมื่อยมึงเด้
อันอาบน้ำแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้ลงเนาะ
เอาไปเอาปลาไปเช็คอีกเลย
โอ้ ได้ปลาได้ท่านผู้ชมเอ้ย ได้แล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อนเพิ่นได้เลยเนาะ เดี๋ยว นี่ท่านผู้ชม ดยวพาย่าง ย่างอ้อมๆ ไปนี่แหละเนาะ บ่มีไม้กันสั่นเนาะท่านผู้ชม เพราะว่าอุปกรณ์ก็ขาดเขินแน่ ขนาดโทรศัพท์ถ่ายยังโทรศัพท์ห่างๆ เนาะท่านผู้ชม โอ้ย ทรมาน จักเถิงบ่ได้สิผ่านกดจักเถื่อเนาะ ก็อุกใจอยู่ LOYKHAM ก็ได้ เพื่อสิเฮ็ดได้ส่ำนี้เนาะ เพื่อสิมีผู้ติดตามส่ำนี้ก็เฮ็ดได้หลายเติบ เฮ็ดมาเท่าใดปีแล้วเนาะ แต่บ่ได้ค่อยได้อัปเดต มาเคลื่อนไหวเป็นจริงเป็นจังแน่กะตอนนี้แหละเนาะ ตั้งแต่เห็นคุณค่าของการเฮ็ดยูทูบ ตะกี้เฮ็ดหลิ้นเฮ็ดหัวเนาะท่านผู้ชม เพิ่นกู้เลยได้ท่านผู้ชม เพิ่นได้ได้เนาะ นี่ นี่ท่านผู้ชม โอ้ เพิ่นได้เด้อ นี่ โอ้ เพิ่นใส่ถุงยางไว้ได้ จะมีปลา โอ้ ปลาบู่เนาะท่านผู้ชม แล้วก็ปลาอีหยังอันนี้ฮะ ปลาขี้ลามเนาะ แล้วก็ปลากระบอก เอ้า เพิ่นว่านอีกเลยได้ ท่านผู้ชม ดังจวกโลด มันตื้นเนาะ หว่างนี้เนาะ โอ้ นี่ อยู่ เข้าแล้วนี่ ตัวนี้ ไม่ใช่ มันออกมานี่ นี่ มันปึบมานี่แล้วมันก็กลับคืน บ่ได้งุ้มนำนี่แล้ว
ปลา ปลาหลายอยู่เดียว
เพิ่นงุ้มผู้เดียวบ่ได้เนาะท่านผู้ชม ต้องงุ้มสอง แต่เฮาก็บ่ได้ลงนำเพิ่น เขินเนาะท่านผู้ชม เขินกล้อง ไว้ อู้ โอ้ หน้าออกเนาะท่านผู้ชมนี่ อู้ หมานเด้อ หัวหน้าหลิวนี่ โอ้ นี่ นี่หัว หยิกกินหัวออกเนาะ นี่ ส่งมา ดังไฟเรียบร้อยแล้วเนาะท่านผู้ชม อันนี้มันก็ 12 โมงแล้วเด้ มันบ่เป็นพอๆ แล้วมั้ง ขนาดบ่มี โอ้ มาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ เต้นดองๆ เลย โอ้ย คัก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  ตัวเพิ่นหมานเลยเนาะท่านผู้ชม สองแต้มเลยนี่ เอา เอา เสร็จ เสร็จ <laughs> เกือบลง นี่เนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้นี่ก่อน กำลังสัก มันสักเนาะ มันสัก มันดิ้น มันจะตกน้ำ โอ้ย ได้อีกเลยได้ โอ้ กำลังปลดเลยท่านผู้ชม เบิ่งดีๆ ว้าย พวกกุ่นแล้วท่านผู้ชมพี่ <laughs> โอ้ โอ้ย อุ้ย กล้องตีงกะขอโทษขออภัยนำเนาะ บ่มีไม้กันสั่น บ่มีอุปกรณ์ก็คือเว้าหั้นแหละ ขาดเขินหลายอย่าง เงินคำก็บ่มีเนาะท่านผู้ชม แล้วก็ประหยัดไปหลายเติบเนาะ เพิ่นลงงุมปอกงุมปลาก็ได้ ปลา เฮาบ่ได้ลงนำเพิ่นเนาะ เมื่อคืนนี่ไปกรีดยางอะ เมื่อยเมื่อยท่านผู้ชมเอ้ย จิจักหลับคาต้นยาง นี่ โอ้ หัวหน้าหลิวงม โอ้ สงสัยพ้ออีกแล้วท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเอ้ย อ๋อ โอ้ ได้เลยได้นี่ โอ้ เอ้า พวกมาอีกแล้ว อู้ อ๋อ ตัวนี้ นี่ มาอีกแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวไปเอาถุงยางก่อนเนาะ เอาถุงยางมาใส่ เอา มันจะเต้นลงมากกว่านี่ นี่ท่านผู้ชม โอ้โห หมานเด้อ หัวหน้าหลิวเพิ่น โอ้ ว่านแหจวกเนาะ แหก็ไปยึดของอัน วังน้าบ่าวมาเนาะ แหก็ได้ <laughs> นี่เด้ ได้อยู่ได้ท่านผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวขอเก็บปลาใส่นี่แล้วก็เอาไปเสียขี้ปิ้งกินเนาะปลานี่ อู้ โอ้ ปิ้งกับตำบักถั่วท่านผู้ชมเอ้ย
แกง แกง
แกง แกงว่าซั่น หัวหน้าหลิวว่าจะแกงเนาะ นี่ อ๋อ เอ้า มาอีกแล้วท่านผู้ชม พงมาอีกแล้ว อุ้ย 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 เกือบตก โอ้ เก่งเด้อหัวหน้าหลิวนี่ หากินหมานได้ ยังโสดอยู่พี่น้องเอ้ย จับจองได้เด้อ บ่ได้มีค่าดองดอก ให้ฟรีเนาะ หัวหน้าหลิวก็ได้ ได้หลายเติบได้เนาะท่านผู้ชม พาพี่น้องมาเบิ่ง เอ้า ผู้ทางหน้าในสายเนาะ มาเบิ่งน้องชายลงปลาเนาะท่านผู้ชม อุ้มลูกมาเนาะ จิ๊กแจ๊กแจ๊กแจ๊กว่าซั่น <laughs> ปานลิงเนาะท่านผู้ชม <laughs> นี่ หัวหน้าหลิวพอแล้ว หรือจะเอาอีก โอ้ สงสัยพอแล้วเนาะ ได้ยินแต่เสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก เอาลูกมายังบัดนี้ เอาอีนางน้อยมาให้กำลังใจอันเอาหลิวเนาะ ผู้อีนางน้อย แต่ผู้อุ้มลูกอยู่ในคลองท่านผู้ชมเอ้ย นี่ โอ้ย กะสิใส่กะสิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม นี่ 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 ถามมาหยัง พาลูกมานะ จักหน่อยล้มนะ เอ้า ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้กะจะโจะไปเพียงส่ำนี้ได้ สิไปหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเนาะ นี่เพิ่นก็ได้หมานหลายเติบนะ คนลงกะหัวหน้าหลิว ตามคลองเนาะ บ่ได้ลงนำกันเนื่องจากโอกาสเฮากะเมื่อยแน่เนาะ จักหน่อยก็ไปเฮ็ดงานอีกนี่ ย่างเบิดคืนน่ะยังไปเฮ็ดงานอีกเนาะ ไปขึ้นหมากนัด อยากถ่ายให้แฟนๆ FC เบิ่งอยู่เนาะ แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดมันถ่ายบ่ได้เนาะ หนึ่งมาเฮาก็ยากนำเวียกนำงาน เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า เฮาสิพาไปเบิ่งหยังก็ได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้เด้อ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อ